วันนี้ทีมงานของเราจะพามาเผยเทคนิคคั่วพริกป่นไม่ให้ฉุน ไอหรือว่าจาม รวมถึงเพื่อนบ้านไม่รุมด่า แถมพริกป่นที่เราคั่วนั้นหอมไม่มีเชื้อราอีกด้วย หลายคนคงเคยเจอกับปัญหาเมื่อคั่วพริกป่นพริกแห้ง เพื่อที่จะทำพริกป่นเก็บไว้ทานเองแบบไม่ต้องซื้อ แต่พอคั่วทีไรอุปสรรคสำคัญก็คือกลิ่นฉุนมาก รบกวนผู้อื่นในละแวกบ้านใกล้เคียง ฉุนไป3บ้าน8บ้านไม่ไหวจริงๆ ไอจามกันทั้งบ้าน ไอจนปวดหัว มิหนำซ้ำถ้าเป็นหน้าร้อน ทำคนทำเอง แสบร้อนทั้งหน้าทั้งตากว่าจะได้พริกคั่วแต่ละกระปุก ไว้ทานเองนั้นมันไม่ง่ายเลย พริกคั่วถือว่าเป็นเครื่องปรุงรสที่คุณแม่บ้านมักจะคั่วทิ้งไว้ทานเองนะครับ เพราะว่าพริกคั่วที่ทานเองทำเองนั้น จะไม่มีอาการไหม้รวมถึงมีกลิ่นหอมได้สีสันที่สวยตามที่เราต้องการ แต่ก็มีแม่บ้านบางท่านที่จะหาซื้อพริกคั่วมาแล้ว จะได้ไม่ต้องเสียเวลาคั่วเอง แถมยังได้พริกคั่วที่ไร้กลิ่นฉุนรบกวนผู้อื่นทำให้ไอจามอยู่สม่ำเสมอ วันนี้เราจึงขอนำเคล็ดลับดีๆในการคั่วพริกแห้งไม่ให้ฉุนไปดูขั้นตอนกันเลย ซึ่งเคล็ดลับง่ายๆในการคั่วพริกไม่ให้กลิ่นฉุน มาฝากคุณแม่บ้านเพียงแค่คุณใช้น้ำมันพืชทาลงที่กระทะที่จะคั่วให้ทั่วและเปิดไฟอ่อนๆ หลังจากนั้นคั่วพริกตามปกติ เพียงเท่านี้คุณแม่บ้านก็จะได้พริกคั่วที่น่าทานแล้วกลิ่นหอมจากพริกคั่วที่มากอีกด้วย รวมถึงไม่ส่งกลิ่นฉุนรบกวนผู้อื่นให้ไอจามด้วย แนะนำว่าให้โรยเกลือเล็กน้อยหลังจากทาน้ำมันในกระทะแล้วคนให้เข้ากันไปมาให้ทั่วกระทะก่อนที่จะนำพริกคั่วลงไปคั่ว และใส่ใบมะกรูดคั่วลงไปด้วย 2-3 ใบเพียงง่ายๆแค่นี้ ก็สามารถดับกลิ่นฉุนของพริกคั่วได้แล้วทำให้พริกคั่วของเราที่เราคั่วนั้นไม่ไปรบกวนเพื่อนบ้านได้ หลังจากนั้นให้เราคั่วพริกให้สีสันสวยงามตามที่เราต้องการแล้วเอามาบดด้วยครกหรือว่าจะมาปั่นด้วยเครื่อง เพียงเท่านี้คุณแม่บ้านก็จะได้พริกป่นที่หอมเผ็ดสีสวยและสามารถเก็บไว้ได้นาน ไว้ทานเองกันง่ายๆแค่นี้เอง